ไส้อั่ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนกลับมาพบกันกับหนิงแล้วนะคะ ในช่อง Isaan In America ค่ะ วันนี้นะคะหนิงได้ซุปขนุนของภาคเหนือนะคะ ไส้อั่ว ข้าวเหนียวแล้วก็ผักแกล้มต่างๆนะคะ มากินข้าวนำกันค่ะ สบายดีไหมฮะทุกคนเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะคิดฮอดคิดถึงนะคะเด้อบ่ได้พ้อกันหลายมื้อเด้อมามื้อนี้ เป็นอาหารภาคเหนือขึ้นเหนือเด้อมื้อนี้ขึ้นเหนือลงใต้อีสานแหน่ก็ว่ากันไปเนาะมา อันก่อนกินนี้ก็ขอฝากไว้ในเด้อค่ะเด้อไส้อั่ว ไส้อั่ววงนะคะ500 กรัมราคา 259 บาทนะคะ ข้อมูลการสั่งซื้อเดี๋ยวหนิงติดต่อเดี๋ยวหนิงเอาโพสต์เอาไว้ในใต้คลิปนะคะ ฝากด้วยนะคะสำหรับพี่น้องที่สนใจค่ะ มา ขึ้นเหนือกันเลยมื้อนี้ คุยซุปขนุนก่อน ซุปขนุนภาคเหนือ ไส้อั่ว ผักตาม รสแห้ง เอาใส่หม้อทอดไร้น้ำมันย่าง แซ่บเลย อยู่อเมริกาก็มีตัวแทนนะคะ แสงสิมีความวืดวาดในเด้อ เปิดหน้าต่าง แสงจากธรรมชาติ แบบ โหระพาก็งามงาม คุยเอา จะบอกมีคำใหญ่ ไข่ต้ม บ่ได้กินโดนแล้วเด้เนี่ย ซุปขนุนภาคเหนือเนี่ย ครับ วัชพืชก็มา <laughs> เก็บมาจากหลังบ้าน แล้วเนี่ย ปลอดสารพิษ ปลูกเองกินเอง แซ่บ แดดเป็นวืดวาด แอบหนาวๆจักหน่อย แซ่บคัก ฟ้าวกินฟ้าวย่อย ต้องไปออกกำลังกาย มาเด้อ มากินนำกัน แซ่บๆ กันยังวะ คุยกับคำใหญ่ๆ โลดนะ ต้นหอม เป็นลมๆ ข้างนอก ซุมื้อนี้โอจินไปโรงเรียนบ่มีไห้ บ๊ายบายแม่พร้อม โรงเรียนก็มีหมู่เนาะ เด็กน้อยเขาเล่นกันก็ม่วนก็เล่นกับแม่ สมุนไพรแน่นๆ จุกๆ ไส้อั่วนี่มันสิแซ่บเพราะว่ามันหอมบักกูด หอมบักกูด หอมตะไคร้ สิแบบว่าคนละแบบกับไส้กรอกอีสานเนาะ คันมีน้ำพริกหนุ่มนี่ทั้งสิเลิศคัก กับแคบหมูครบสูตรเลย แกงฮังเลเนาะ แกงโฮะ แกงโฮะนี่มักมัก แกงโฮะใส่หน่อไม้ดองเนาะ ฟินขนาด อาหารแต่ละภาคเนี่ย แซ่บแตกต่างกันไป แซ่บเบิด เจริญอาหาร ผักหลายเจ้าสิกินอีหยังแหน่ คุย ลวง หอมโหระพา หอมสะระแหน่ แซ่บเด้ สะระแหน่อยู่หลังบ้านก็งามงาม กินบ่ทันใหญ่ มันงามหลาย จับ บ่กินดน น่าสิมักกว่าปีอะ ซุปขนุนเนี่ยกับไส้อั่วเนี่ย ไส้อั่วกินของไส้กรอกของซื้อมาจากตลาดลาว มันสิบ่คือเครื่องแน่นแบบของไทย เลิศเวอร์ อิ่มแล้วค่ะพี่น้อง ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะเด้อ กินแซ่บๆ ไปนำกันนะคะเด้อ มื้อนี้ซุปขนุนแล้วก็ไส้อั่วย่างนะคะ อยู่ดีมีแฮงทุกคนนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตาม ขออนุญาตไปเฮ็ดงานต่อก่อน พ้อกันกับหนิงคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ